เรื่องนี้กับการคู่กันครั้งแรก
อืมครับผมเรียกว่าโชคดีแล้วกันนะครับเพราะว่าโชคดีที่ได้พี่โอ๊คมาเล่นด้วยเรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกไปหลายรอบแล้วเหมือนกันว่าพี่โอ๊คแบบเป็นหมอจริงๆแล้วพอซีรีส์มันเกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องเป็น medical อะไรเงี้ยนะครับผมพี่โอ๊คช่วยเราได้เยอะเลย ช่วยทุกเรื่องตั้งแต่ ชื่อยาท่าทางวิธีการจับอุปกรณ์อะไรเงี้ยพี่โอ๊คช่วยเราหมดเลยอย่างเงี้ยครับผมให้เครดิตเลย
สำหรับโอมก็โชคดีเหมือนกันเพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของโอมครับก็เรื่องนี้ก็ได้ต้นน้ำนี่แหละคอยช่วยดูบทให้เมียนก็ไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณต้นน้ำเหมือนกันครับ
เป็นการพึ่งพากันแบบว่าพึ่งพาอาศัยกัน
พึ่งพาแบบอาศัยกัน
กับต้นน้ำเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าเปลี่ยน character ของตัวเองจากเรื่องก่อนๆแล้วก็จากตัวเองมากเลยนะคะ
ครับก็คิดหนักเหมือนกันตอนแรกเพราะว่าเราเหมือนก็เล่น comedy มาตลอดเลยนะทั้งแทบทั้งชีวิตเลยครับผมเราก็อยากลองถ่ายทอดบทเราในมุมมองใหม่ๆให้คนอื่นเห็นเราบ้างว่าเอ้ยเราอ่ะสามารถเล่นได้หลายบทบาทเหมือนกันนะไม่ได้เล่นเป็นได้แค่ comedy อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยทำการบ้านในบทนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ในเรื่องของ part หมอเนี่ยเราก็ต้องแบบมีการไปเวิร์กช็อปเหมือนพี่เต้เลยครับไปตามโรงพยาบาลต่างๆไปดูว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยเขา แบ่งเป็นยังไงบ้างวิธีการรักษาคนไข้ในห้องฉุกเฉินในสีต่างๆเนี่ยเขาเริ่มลำดับความสำคัญยังไงแล้วก็ part ในที่ส่วนของ character ตัวหมอสิงห์เนี่ยเราก็ต้องเอ้ยเราอยากให้มันมีความโตกว่าเราตัวเราตัวจริงนะมีความที่มันแตกต่างจากที่เราเคยเล่นบ่อยๆอย่างเช่นโทนเสียงหรือว่าแววตาสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเหมือนดีไซน์ออกมาให้ มันดูใกล้เคียงกับตัวหมอสิงห์ที่เราคิดไว้มากที่สุดครับอะไรประมาณนั้น
กับหมอโอ๊คนะคะกับเรื่องแรกอย่างเงี้ยเป็นไงคะเราแบบเราเตรียมเวิร์กช็อปหรือว่าเตรียมตัวกับการเรื่องนี้ยังไง
ครับ คือตอนแรกอะคิดว่าเป็นหมออยู่แล้วแล้วก็มาเล่นซีรีส์หมอก็คิดว่าไม่น่ายากหรอกเอาเรื่องนี้น่าจะผ่านฉลุยอะไรครับแต่ว่าพอมาเริ่มเวิร์กช็อปเริ่มอะไรเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันไม่ง่ายนะมันไม่หมูนะเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเวลาเราจะทำอะไรเรามี objective เรามีอารมณ์มีการใช้เหตุใช้อารมณ์มากกว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเป็นตอนที่เป็นหมอส่วนใหญ่เวลาจะตัดสินใจหรืออะไรมันใช้เหตุและผลก็เป็นจริงๆเป็นสมองคนละซีกกันเลยก็ต้องปรับค่อนข้างเยอะก็อาจจะใช้เวลาช่วงแรกๆหน่อยในการปรับจูนอะไรเงี้ยก็ได้ จะยกเครดิตให้อีกแล้วก็มันก็ดูเวอร์ไปหน่อยแต่ว่าก็ได้น้องจริงครับน้องก็ช่วยแบบว่าคิดอย่างนี้สิลองคิดอีกแบบนึงนะอะไรเงี้ยครับก็เลยรอดมาได้ใช่แล้วก็พี่มาเดี่ยวพี่อ้ำผู้กำกับด้วยรวมถึงเวิร์กช็อปจากพี่โอ๊คกิรติด้วยก็ช่วยได้หลายทาง
พี่อ้ำ ลงมาช่วยหมด
กับเรื่องแรกกับการคู่กันครั้งแรกเนี้ยได้รับกระแสตอบรับที่ดีเลย
ครับก็ดีครับผมเห็นคนดูแล้วแบบหัวร้อนกับคู่เราทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตื่นเต้นไปด้วยนะแบบว่าเวลาเราคุยกันกับพี่โอ๊คอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาแบบมีพี่โอ๊คมาปกป้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยตลกดีพี่โอ๊คดูน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วอยากให้ทุกคนเหมือนติดตามคู่เราไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยว่าเฮ้ยทั้งเรื่องเนี่ยเราจะมีวันที่พูดกันดีไหมหรือว่าได้ลงเอยกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนติดตามซึ่งเราไม่
ผม ใช่ ไม่ spoil
spoil แน่นอนเพราะเดี๋ยวผู้บริหารจะปรับเราได้ก็อยู่ตรงนี้ครับ
เรื่องแรกสำหรับเรื่องแรกของผมก็ดีใจครับตั้งแต่ EP แรก on เลยก็แบบอุ้ยมีคนมาแบบตอนแรกเราคาดหวังแค่ว่าไม่โดนคนด่าว่าแบบอุ้ยคนนี้ใครอ่ะเล่นแข็งเลยอะไรเงี้ยพอไม่มีใครพูดอย่างนั้นเราก็โอเคมากแล้วก็พอคนมาชมมาให้กำลังใจคู่เราก็รู้สึกดีครับแล้วก็อยากให้มีมัมหมี่ด้วยมีมัมหมี่คอยมาปกป้องทำอะไรก็มีมัมหมี่ก็ดีครับ
ไม่โดนด่าเนาะ เล่นแข็ง ใช่
ด่าต้นน้ำเยอะๆผมชอบครับ
โอ้วันนี้มาลุ้นมากเลยเดินขึ้นมาว่าจะเอ้ยจะมีใครปาอะไรใส่ตอนเดินบันไดหรือเปล่าครับ
เออใช่
ทีวันนี้ไม่โดนครับขอบคุณครับ
เออนะอ่ะค่ะสำหรับต้นน้ำอย่างเงี้ยใน character ของเราอ่ะมันแตกต่างจากตัวเราเลยอย่างเงี้ยตอนที่เราจะ กล้องหรืออะไรเงี้ยมันออกจาก character ยากง่ายยากง่ายยังไงบ้าง
ผมว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า อย่างตัวผมก็มองว่าเลือกตัวหรือตัวทุกคนเลยก็มองว่าก็มีนิสัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละวันอยู่แล้วนะหรือว่าต่อแต่เราสภาวะสังคมที่เราสวมหัวโขนหัวไหนไปใช้ในตอนนั้นมากกว่าเราก็แค่ยก หัวหนึ่งของเราอ่ะที่เราเป็นมูดเวลาอารมณ์ไม่ดีเวลาเรานิ่งบ้างอย่างเช่นนอนไม่พอบ้างใช่ไหมหรือว่าคุณแม่บ่นเยอะๆเราก็ยกหัวเนี้ยมาใส่แล้วก็เอามาเล่นแสดงพอเสร็จแล้วเราก็ถอดคืนวางไว้ที่เดิมก็ไม่ติดมาใช้ในชีวิตประจำวันครับหรือติดวะหรือติดเหรอ
ไม่ติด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 
ปกติเราสองคนเจอกันแล้วเขาสวมหัวอะไรใส่ให้เราคะ
ไม่ปกติเขาไม่มีหัวครับบางทีเดินมาก็ทัก
เอา หัวหายเฉย
วันนี้ไม่มีหัวนะไปทำบุญหน่อยอะไรเงี้ย
เนี่ยแหละครับตัวจริงร้ายไปหยุ่มพี่โอ๊คดีกว่าอย่าหยุ่มผมอย่าหยุ่มผมเลย
ไม่ครับ แล้วหลักแล้วต้นน้ำคล้ายมีความคล้ายหมอสิงห์อยู่แล้วครับแต่ว่าคนอาจจะไม่ได้เห็นในมุมบางวันที่เป็นวันหยุดพักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคนแบบว่าพักผ่อนจริงๆนอนจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ใครไปปลุกก็โดนด่าแบบหมอสิงห์นั่นแหละครับใช่แต่ว่าโดย ผมว่ามันเป็นแค่บทละครเนาะหมายถึงว่าการที่เราได้เล่นอะไรเงี้ยพอออกจากบทละครแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ
ใช่
ใช่
ของคู่ของเราอย่างเงี้ยคู่หมออินกับต้นเนาะเขา EP ล่าสุดเขา
เขาจูบกันแล้ว
พูดตรงไป
ของตัวเองเออยังไงสู้ไหม
EP EP ล่าสุดเหรอครับของเราก็เริ่มที่จะ ใกล้กันนะถ้าวัดเป็นหน่วยเซนติเมตรก็เริ่มใกล้หน้าเริ่มใกล้กันขึ้นเรื่อยๆทุกหน่วยแล้วกันก็รอดูต่อไปว่าจากเซนติเมตรเนี่ยจะเหลือมิลลิเมตรหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยครับเพราะตอนนี้ก็เดินทางมาแบบ
ใกล้แล้วเนาะ
ไคลแม็กซ์แล้วของเรื่องกำลังเข้มข้นมากๆเลยพลาดไม่ได้เลยครับ
ใช่ไคลแม็กแล้ว ได้เลยครับ
ครับผมก็นะครับฝากติดตามนะครับผม ทริอาช TheSeries นะครับผมที่ผลิตโดยบริษัท TV Thunder นะครับผมนะครับดูฟรีทุกเครือข่ายนะครับได้ทาง AIS Play นะครับผมช่อง 3 กด 33 แล้วก็YouTube Channel ของ AIS นะครับผมนะฮะแล้วก็พร้อมซับไตเติลด้วยนะครับผมทุกวันจันทร์เวลา 5 ทุ่มนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ครับ จะเวลา ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามคู่ของเราด้วยนะครับสิงห์แก๊ปยังไงความสัมพันธ์จะเป็นหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็อย่าพลาดนะครับผม
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
insert
สวัสดีครับ
insert ภาพนิ่งก่อน